สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พาไปทำปกลง YouTube กันนะครับ เราไปทำกันเลย ก่อนไปทำนี่เดี๋ยวผมให้ไปดู เอ่อ ภาพหน้าปกที่ YouTube เขาเอาลงก่อนนะครับ ไปดูวิดีโอของเราครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำหน้าปกเอาไว้ เนี่ยครับ เครื่องดื่มฟุ้งฟิ้ง จากบาร์เทนเดอร์อารมณ์ดี ผมเป็นบาร์เทนเดอร์นะครับ ทุกวันนี้ก็ยังทำงานอยู่ด้านเครื่องดื่ม อาหารเครื่องดื่มนะครับ เอ่อ เราไปชมกันก่อนนะครับ เนี่ยครับ ปกของเขาทำไม่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนี่ยครับ ผมทำคลิปไว้ ทำคลิปไว้เมื่อเก้าเดือนที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็หาจังหวะแคปหน้าจอนะครับ จังหวะสวยๆ หรือจะไปทำ เอ่อ เป็นรูปแบบอย่างอื่นก็ได้ครับ เดี๋ยวเราออกจากตรงนี้ไปก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปทำปกลงชุดนี้กัน เราไปเข้าโปรแกรม PixeiLab นะครับ PixeiLab โหลดได้ที่ เอ่อ Play Store แล้วก็ไปเปิดโปรแกรมเข้ามาแล้วก็ไปเลือกจุดสามจุด ด้านบนนะครับ บรรทัดที่ เอ้ย ผิด กดผิด จุดสามจุดด้านบน เลือก Image Size นะครับ บรรทัดที่ห้า เลือก Custom แล้วก็ไปเลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บรรทัดที่สี่นะ บรรทัดที่สี่ YouTube สิบ สิบหกจุดเก้า นะครับ ที่ตัวแดงๆเขาเขียนไว้กดตกลง โอเค กรอบเขาก็จะมา สิบหกจุดเก้า แล้วครับ นี่เราไปทำรูปแบบกันนะครับ เอ่อ เราจะไปพิมพ์ พิมพ์เลยดีกว่า เปลี่ยน เปลี่ยนฉากหลังหน่อยนะครับ ก็กดไปที่สี่เหลี่ยมที่ซ้อนกันนะครับ ฉากหลังของตัวแอปของเขาเลยนะครับ เอาตัวนี้สวยๆ <coughs> เราก็ติ๊กถูกไปครับ เลือกตัวนี้ แล้วก็พิมพ์เลย ไปที่ตัว A ก่อนนะครับ เพื่อทำการพิมพ์ไปที่ตัวใบพัดนี่ครับ ตัว มุมซ้ายล่าง ไปที่รูปโฟลเดอร์ครับ เลือกฟอนต์นะ เขาก็มีแบบฟอนต์แล้วสีสัน แล้วก็รูปทรงต่างๆมาให้เราเลือกใช้ เลือกตัวนี้ดีกว่า ตัวที่สอง จากซ้ายมือนะ แล้วเราก็ใช้นิ้วจิ้ม ให้มันขยายใหญ่ขึ้น ไปที่ตัวดินสอหรือปากกานะครับ ดูใกล้ๆ ลบไปก่อนนะครับ New Text New Tag เนี่ย พิมพ์อะไรดี เครื่องดื่มจาก Bartender ฟุ้งฟิ้ง มันยาวไปครับ เอาต้องเอาแปลกๆนะครับ ต้องหาคำแปลกๆ เพื่อให้เขา คนที่เข้ามาชมหรืออะไรนะ เขาเห็นหน้าปกเรา มันแปลกๆดี เข้าไปชมมันหน่อยครับ มี มีผลนะครับ ดื่ม ดื่มเพื่อลืมเธอ อ่า จาก บาร์เทนเดอร์อารมณ์ดี ดื่มเพื่อลืมเธอ ผม ผมไม่ได้ใช้ปากกานะครับ ใช้เป็น อ่า โทรศัพท์ธรรมดา หัวเว่ย รุ่น สองพันสิบเจ็ด ถ้าเพื่อนๆมีปากกงปากกาอะไรครับ นะครับ จะดีกว่าครับ จิ้มได้เนียนกว่า กดโอเคไป ดื่มเพื่อลืมเธอก็มาแล้ว นี่ก็เราก็ลากไปหาลูกเล่นนะครับ อืม ยังดีกว่า ผมไปทำ เอ่อ ให้มันตัวใหญ่ขึ้นดีกว่า อืม เดี๋ยวลากก่อน กดตัว ตัว B นี่ครับ ตัว B ก็ให้มันเด้งขึ้นมาให้ใหญ่ขึ้น หรือเราจะหน้าจอนะครับ ในตัวตัวเธอนะครับ ที่มีวงกลมขาวๆเนาะ เราก็ลูดรูดมาได้นะครับ เอาเจ้าสไตล์ไหนได้ได้หมดนะครับ เนี่ยครับ ขยับได้นะครับ แค่ดันซ้ายเข้ามา หรือก็ลากไป งั้นก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไป ติ๊กถูกไปเลยนะครับ ไปยืดหน่อยนะ ยังไม่ได้ใส่สีนะครับ ผมจะไปยืดก่อนนะ ลืมกดเปิด ไปยืดไป ตรงนี้ยืด โปรแกรมนี้ดีนะครับ ลูกเล่นเยอะ ต้องเราต้องเล่นแบบให้คล่องเลยนะครับ ลืมเพื่อลืมเธอนะครับ แบบเอียงๆเลยว่า ครับ พอเราได้อย่างนี้เราติ๊กถูกไปเลย ผมก็เพลินไปเลยครับ <laughs> เราจะไม่ได้ทำสอนปก YouTube สักที ไปใส่สีก่อนนะครับ สีเหลืองไหม ตัดขอบ เล็กๆ ติ๊กถูกไปนะครับ เอ่อ แล้วก็ อี พี เนี้ยเป็น อี พี ที่เก้า ก็เราอาจจะใส่ลูกเล่นหรือใส่อะไรไปอีกก็ได้นะครับ แต่พอเราได้แค่นี้ก่อนนะครับ แต่ผมทำให้แค่นี้ให้ดูก่อนนะครับ คร่าวๆ เอ่อ เดี๋ยวจะ นานเกินไป กดเซฟเลยครับ เซฟข้างบนนะครับ เซฟรูป Memory ครับ Save as Image เสร็จแล้วก็ลงมาที่ Save to Gallery ออกจากหน้าจอเลยไปเข้าโปรแกรม ทีนี้เราจะไปลงปกกันละ เข้าที่ จริงๆแล้วเราเข้า YouTube ก็ได้นะครับ เราเราเข้า YouTube ก่อนนะครับ YouTube YouTube เนี่ย แล้วเราไป กลับกลับไปก่อนนะครับ กลับกลับไปก่อน เราไปที่ช่องครับ หน้าช่องขวามือของเรานะครับ รูปกลมๆ มีรูปภาพเรา เขาก็จะมี YouTube Studio เหมือนกันนะครับ ก็กดเข้าไป เราก็ไปดูวิดีโอของเรา เลื่อนมาข้างล่างดูเพิ่มเติมนะครับ เลื่อนมาข้างล่าง วิดีโอฟุ้งฟิ้งจากบาร์เทนเดอร์นะครับ อ่า นี่ครับ นี่วิดีโอ ทีนี้เราก็จะ เห็น ตัว ดินสอหรือปากกาเนี่ยครับ ไป ข้างบนเนี่ยครับ กลางๆตรงไหมไทยเนี่ยครับ กดปากกาเข้าไป ปากกาหรือดินสอ แล้วก็เขาจะขึ้นว่าแก้ไขภาพขนาดย่อ เราก็กดเข้าไป แล้วเราก็ไปเลือกเนี่ยครับ เนี่ยลองลองดูนะครับ ดูก่อนนะครับ ภาพที่เขาเขาให้มาสามภาพเนี่ยครับ ไม่ไม่ ไม่ ยังไม่โดนเราครับ เราก็ไปเอารูปที่เราทำมาดีกว่า อ่า ลืมเพื่อลืม อันนี้ทำ ทำเป็นการลง เอ่อ คร่าวๆ สำหรับเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ นี่คือ เอ่อ เราก็เอาภาพของเรามาลงดื่มเพื่อลืมเธอ เป็นการทำปกคลิปนะครับ บันทึก เรายังไม่ได้เขียนคำอธิบายก็ยังบันทึกอะไรไม่ได้ครับ เอ่อ ดื่มเพื่อลืมเธอไปก่อนนะ เดี๋ยวผมไปแก้ไขที่หลังก็ได้ อันนี้ผมทำคร่าวๆให้ดู ดื่มมาคำเดียวก่อนนะครับ ดื่ม เพื่อนก็ไปเขียนคำอธิบายกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกเลย เห็นไหมเขาก็จะหมุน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  ปื๊ดเสร็จแล้วเห็นไหมเขาก็จะมาขึ้นมาอยู่หน้าปกเรา แล้วเราก็ลูดหน้าจออีกทีครับ ลูด ลูดนะครับให้แล้วก็ดึงแล้วก็ปล่อยให้มันแบบ บันทึกไปแบบอีกทีหนึ่งครับเพื่อความมั่นใจ เสร็จแล้วเราก็ กดเข้าไปดู ก็ได้แล้วครับ เป็นการเอ่อเป็นแนวทางในการทำปก ปกคลิปนะครับ ก็ไปเข้าโปรแกรม PixeiLab แล้วก็ จัดแต่งให้สวยงามนะครับ แล้วก็เอามาลง YouTube โดยเข้าไปที่ YouTube แล้วก็ เข้าไปที่เอ่อ นะครับเข้าไปการตั้งค่าของเราช่องของเรานะครับ เดี๋ยวกดออกก่อน เอาใหม่ครับเข้าไปที่ YouTube แล้วไปที่ ช่องของเรานะครับ เนี่ยเขาก็จะขึ้นช่องของคุณแล้วก็ช่อง แล้วก็ YouTube Studio นะครับ เราก็เข้าไปเลย แล้วก็ไปเลือกวิดีโอของเรานะครับ เลือกวิดีโอของเราที่เราจะเอาทำการลง ลงปก เนี่ยก็มาแล้วครับ เห็นไหมนะครับ เครื่องดื่ม ดื่มเพื่อลืมเธอ แล้วเราก็ไปทำการแก้ไขโดยตรงจิ้มตรงปากกาด้านบนเนี่ยครับ แค่นี้แล้วครับ แล้วก็เราก็เขียนรายละเอียด ให้มันเรียบร้อยครับ แล้วก็ได้หน้าปกสวยๆนะ ก็ขอบคุณนะครับที่ รับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ